หมี่กระเฉดตลาดพลู
มีกระเฉดตลาดพลู
หมี่กระเฉดทะเลไซส์ M
ขนาดนี้นะครับสั่งเป็นไซส์ M
กลืนลงไปแล้ว
ไม่เคี้ยวเลยเหรอชิ้นใหญ่มากนะมีปีกด้วยนะตายแล้ว
ฮะ
แต่ตอนถ่ายออกมานี่มาเป็นปีกมาเป็นปีกมาเป็นปีกเลย จะเลี้ยงว่ะจะควักแดงแดง
เลี้ยง เลี้ยงไง
ฮะ โอ้
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ตรงสถานีรถไฟตลาดพลู
นี่
อันนี้รถไฟสายแม่กลองกำลังมา
โอ้โหเสียงดัง
อ่า
เรามาทำอะไรกันครับพี่หนึ่งวันนี้
วันนี้เราจะมาหาของกินอร่อยที่ตลาดพลูกันครับ
ต่อจากตอน อี พี ที่แล้วก็เราอยู่ที่
ที่เราไปนี่ไงไปเป็ดพะโล้
เทิดไทยสามสิบสาม
กับเป็ดย่างใช่
อ่านะครับผมเราก็ยังอยู่แถวตลาดพลูนะครับผมเพราะว่าเมื่อตอนบ่ายเนี่ยเราไปสักการะวัดโคนอน
อ่าวัดโคนอน
อ่าเลยไปทางบางออกไปทางบางว่านิดนึงเย็นนี้ก็พลาดไม่ได้ที่จะมาเดินตลาดพลูนะครับผมเพราะว่า
ใช่ของกินเพียบเลยเมื่อกี้เดินผ่านมาโอ้โหน้ำลายไหลเลย
ใช่เราเดินไปด้วยคุยไปด้วยดีไหม
ใช่ครับ
เออปะปะปะเราเรื่องตลาดพลูนิดนึง
ไป อ่ะว่ามาครับ
นะครับผมเป็นชุมชนโบราณนะ มากันตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี
เมืองธนบุรีศรีมหาสมุทร
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ใช่
ชุมชนชาวจีนนั่นเองนะครับผมต่อมาพอย้ายพระนครไปอยู่ฝั่งพระนครนะครับ
ครับ ครับ
ก็ชาวจีนบางส่วนก็ย้ายตามไปนะครับไปอยู่บริเวณที่เรียกว่าสำเพ็งในปัจจุบัน
อืม สามเพ็งอ่า
สามเพ็งใช่ไหม
ใช่
อ่านะครับแต่ว่าก็ยังมีชาวจีนดั้งเดิมอยู่กันอยู่ในบริเวณนี้ยังอยู่นะครับแต่ว่า
ครับ
ก็จะมีชุมชนชาวไทยมุสลิมนะครับผมเข้ามาเติมนะเข้ามาอาศัยเพิ่มเติมแล้วก็ประกอบอาชีพทำสวนพลู
อ่า
พลูที่กินกับหมากเนี่ยพี่หนึ่ง
ปูที่กินกับปากนะ
อ่าเป็นย่าน
เอาเดินระวังเลยครับ
ที่มีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของการค้าขายพลูนั่นเอง
ครับ โอ้ ของกินเพียบ ว้าว ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านฉอเล้งหมี่กระเฉดตลาดพลูกันแล้วนะครับ
มีกระเฉดตลาดพลูอ่านะครับผมขอเริ่มร้านแรกด้วยตรงนี้แล้วกันนะครับผมเดินไม่ไกลจากสถานี
ใช่
รถไฟตลาดพลูเมื่อกี้นะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราลงรถไฟ
อ่า
อ่า
แหมทำเป็นลงเนาะจริงๆลงรถตู้เหอะ
เออลงรถตู้แล้วก็ไป
นะ
ดูตรงรถไฟนะ
อ่าเดินมานิดเดียวตรงตรงใต้อ่าสะพานข้ามแยก
ใต้สะพานข้ามแยก
นะครับผมก็เห็นร้านเขียวๆเปิดไฟอลามอลามอย่างนี้นะครับผมก็แวะเข้ามาเลยเดี๋ยวเราไปชิมกันว่าโอเคเด็ดเหมือนที่เขาล่ำลือกันไหม
นี่
ไปหิวแล้วเราเข้าไปกินกันครับ เฮ้ยออส่วนกินไหม เฮ้ยกินข้าวผัดปูไหม
ของผมเอา ผัดหมี่กระเฉดทะเลครับไซส์ M ครับ
ผมเอากอส่วนการ้อนครับ
โอ้โห
ไม่เมื่อกี้เล่าค้างไว้เราเล่าเรื่องราวของตลาดพลูหลังจากที่
โอเค
นะชาวไทยมุสลิมนะเข้ามา
ชัด อ่าเข้ามาอยู่แล้ว
เข้ามาอยู่ปลูกพลูทำสวนพลูแล้วก็กลายเป็นตลาดค้าพลูที่มีชื่อเสียงก็เลยเป็นที่มาของคำว่าตลาดพลู
ตลาดพลู
อ่าแต่ว่าคนไทยเชื้อสายจีนก็ยังอยู่เป็นจำนวนมากก็จะเป็นที่มาของว่าทำไมคนแถบนี้นะครับจึงมีอาหารจีนอ่าที่มีชื่อเสียงอยู่จนถึงปัจจุบันนะยกตัวอย่างเช่นขนมกุยช่ายหมี่กรอบข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ข้าวเป็ดย่างต่างๆบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมอาหารจีนหมดเลยนะครับอันนี้
อาหารจีนเยอะครับ
ส่วนร้านข้างๆก็เป็นร้านข้าวต้มปลาเนาะเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูนะคนคึกคักไม่แพ้กันการคมนาคมสะดวกมากเมื่อก่อนเราก็จะมารถเมล์กัน
มี บี ที เอส นะ
จะลงวงเวียนใหญ่ก็ได้ใกล้ๆนี้ก็สถานีตลาดพลูเลยนะครับผมจะขยันเดินมาก็ได้หรือจะต่อมอเตอร์ไซค์มาก็ได้
ใช่ ต่อมอไซค์นิดเดียวเองครับ
นิดเดียว
โอ้ อันนี้ออส่วนกระทะร้อนครับ อือหือ
นี่ขออินเสิร์ตก่อนนะ
พี่พีท
แกล้งน้องดาว
อันนี้ของผม หมี่กระเฉดทะเล
ขนาดนี้นะครับสั่งเป็นไซส์
ไซส์ M
M
ใช่
ครับ
ลุยเลยลุยเลยนี่ อันนี้แบ่งนะครับ
ขอส่วนก็กินกับซอสนะครับ
อ่า นี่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  อันนี้ปลาหมึกใช่ไหม นี่โทษนะครับปลาหมึก ว้าวตากล้องเรานะครับถึงขนาดแบบว่าทนไม่ไหวครับ อือหือ ว้าว
จะให้ดูว่าหอยไซส์นี่ไม่เล็กนะครับ
ใช่
ใช้ได้เลย นะ
โอ้โหกุ้งเป็นกุ้งครับ กุ้งไม่เป็นหมึกแน่นอน
เออ
นะว้าวข้าวผัดปูของตากล้องแล้วครับ
โอ้โหนี่ก็ให้ปูเยอะ
แน่นอน
นี่ก็เชฟผมถือว่ารสชาติเข้มข้นนะครับ
ใช่ เพราะว่ารสชาติซีฟู้ดไง ต้องเผ็ดหน่อย
อ่า ส่วนตัวผมหวานไปนิดนึง นะแต่ว่าความเผ็ดมาได้รสชาติก็เข้มข้นเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญโอ้ซีฟู้ดนี่ให้ไซส์มาไม่ธรรมดากุ้งเป็นกุ้งปลาหมึกเป็นปลาหมึกร้อยห้าสิบบาทนี่แบบ คุ้มมากๆสำหรับออส่วนผมว่าโอเค ก็ใช้ได้ให้หอยมาเยอะผัดเข้ากับไข่มารู้สึกว่ากลมกล่อม
คือบางที่อ่ะบางที่จะแข็งไง
ส่วนใหญ่ผมจะ ก็แล้วแต่บางที่ก็จะกรอบกรอบตรงข้างรอบนอกอะไรอย่างนี้แต่อันนี้ก็จะเน้นแบบ นุ่มๆเหนียวๆนะครับแต่พวกผมจะชอบกินกับจิ๊กโฉ่เนาะเท่าที่มองเนี่ยไม่มีมาให้เนาะ เราก็ซื้อของอะไรเงี้ย
พีชช่วยนี่หน่อยดิ
เอา
เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
โหไรชิ้นนั้นพี่หนึ่งเคี้ยวคนเดียวอ่ะ
ก็กลืนลงไปแล้ว
คือลงไปแล้ว คืออะไรปลาหมึกหรือฟัน
ปลาหมึก ติดคอเลยเมื่อกี้
ไม่เคี้ยวเลยเหรอ ชิ้นใหญ่มากนะมีปีกด้วยนะตายแล้วจะย่อยไหมเนี่ย
ฮะ ย้อย
เหรอตอนถ่ายออกมานี่มาเป็นปีมาเป็นปีมาเป็นปีก แบบแบงค์
อร่อยนะ อ่ะ
เดี๋ยว ทีแรกทำเป็นหน้าใหญ่ทุกคน จะเลี้ยงว่ะจะควักแดงแดง
เลี้ยง เลี้ยงไง
ฮะอ๋อพี่หนึ่งเขาจะสแกนจ่าย อิ่ม
สุดท้ายเราก็อิ่ม
เฉพาะเราสองคนนะคนละร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบนะรวมเป็นสามร้อยอ่านะอาจจะดูสูงกว่าสตรีทฟู้ดทั่วไปนิดนึงแต่ว่าผมว่าคุ้มมากๆเลยเพราะว่า
เฉพาะเราสองคนคนละร้อยห้าสิบ สามร้อยครับ คุณภาพเลยครับ
วัตถุดิบที่เขาให้มานะครับโอ้กุ้งหอยปูปลาหมึกแบบชิ้นโตๆแล้วก็ให้เยอะด้วย
ใช่ ใช่
นี่ประทับใจนะครับผม
ใช้คำว่าอิ่มแปร่
ส่วนรสชาติก็แล้วแต่คนชอบมีทั้งแบบถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะแต่ว่าที่แน่ๆรับประกันคุณภาพเลยก็คือวัตถุดิบกุ้งหอยปูปลานะจัดเต็ม
สุดยอดเลยครับ
นะอ่ะเราไป เดินตลาดตลาดพลูกันต่อดูซิว่ามีอะไรที่แบบพอกินจุ๊บจิ๊บ
ใช่ อ่ามีขนมขนมมีอะไรต่างๆเนี้ย
นะล้างปงล้างปาก เออ เนาะหรือจะซื้ออะไรกลับบ้านได้บ้างไปกัน
ครับ
ไป
ไปเลยครับฮะ เนี่ยมีขนมของกินเพียบ
อะไร
แหมยิ่งเย็นนะครับคนก็ยิ่งเยอะเนาะ อ๋อแป้งโบเกียนะครับ
ผมก็ไปจัดนี่มาครับ
โอ้
กุยช่าย
โอ้โห
เจ๊เกียตลาดพลูนะครับ
แบบไหนอร่อยครับต้องถามพี่พีทครับ